เอาฟังเพลงไปละล่ะ
ไอ้แหลม น้องข่อยเสียงดีเป็นอะไร น้องข่อยเสียงดีเป็นอะไร นี่
เกิบชีพเก่าๆกางเกงขาดเทาเสื้อแถมน้ำป่วย หน้าบัวปุยลุยออกทางผู้ให้โปรไฟล์บ้านบ้าน เป็นบุญใจข้าที่อายว่าทางอยากหูจักกัน อายเอ่ยหัวใจน้องวัน ผู้โตฟังฉันบ่พอ เว้าก็เว้าเนาะอายคนผู้รอไผเห็น กะมา ฟ้าเฮ็ดบาปคักเขียนให้ความหักไก่ขากระดอ เศร้าคำเลี้ยงวัวเห็นสวนเห็นหัวกันพอยอ บ่เป็นตายคือตองบ่อยากหา อายลง ย่านอายอายทงสั่งมาลงสนแดงกาเป็นหง ทักกันให้บ้านกับององอื่นปงปงว่าน้องบ่สม ผู้สาวงามงามแก้มเตียงปุยลุยมือบ่แปะตองเป็นแฟนอายคงเหมาะสมกว่า
จ้าสวัสดีค่ะ เพชรแสงตะวัน เอ วี เจ มาแล้วจ้า สวัสดี เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง สวัสดี เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งนะคะ อุ๋งอิ๋ง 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 ท่องคาถาอีหลาก่อน สำหรับคลิปนี้นะคะ มื้อนี้สิมาเว้าเรื่องราวของ ว่าเพลงอีหล่าทั้งหมดมีจักเพลงแล้ว นะคะ ให้บอกว่าการเป็นศิลปินนี่ สิ่งที่ใฝ่ฝันที่สุดก็คือมีเพลงเป็นของเจ้าของ แม่นบ่คะพี่น้อง ส่วนน้องอุ๋งอิ๋ง ได้มาอยู่สาวน้อยเพชรบ้านแพง ด้วยนับตั้งแต่มื้อแรกที่ก้าวเข้ามา ก็เอิ้นพ่อโจ เป็นพ่อ ตั้งแต่คำแรกที่พ้อบอสโจเลย บอสโจรู้สึกประทับใจมาก บอกว่ามากเลย ที่น้องเอิ้นพ่อบอสโจว่าพ่อตั้งแต่คำแรก ทำให้บอสโจ มีความรู้สึกว่า น้อง ต้องมีหยังสักอย่างที่จะเหมือนกับว่าสิต้องมาเป็นลูกเจ้าของ ซึ่งเป็นสิ่งที่บอสโจต้องการอยากมีลูกสามคนอยู่แล้ว แต่ตอนนี้ก็คือมีได้แค่สองคนนะคะ ก็คือน้องลำเพลินกับน้องลำแพนนะคะ ก็เลยเฮ็ดให้บอสโจมีความรู้สึกว่าเจ้าของเรียกร้องอยากได้ลูกสามคน นี่ไง สวรรค์ประทานมาให้แล้ว นี่คือความรู้สึกของบอสโจนะคะ ก็เลยเฮ็ดให้บอสโจรับน้องอุ๋งอิ๋งเป็นลูกบุญธรรมนะคะ และความเป็นลูก คำว่าลูกบุญธรรม และน้องมีของน้องเบิ่งแล้วคือบอสโจเว้าในแนวประมาณว่ามีสิ่งที่มองบ่เห็นเฮ็ดให้บอสโจมีความรู้สึก อยากรับน้องเป็นลูก ตั้งแต่แรกเห็น ตั้งแต่เริ่มเห็นน้องนะคะ ก็เลยกลายเป็นความทุ่มเทที่มีอยู่ก็เลยใส่พลังลงไปเต็มที่กับน้อง ซึ่งน้องเองนะคะ มาถูกที่ถูกเวลา และที่สำคัญน้องมีของในตัวอีหลี บอกเลยว่าคำว่าของจะรวมได้เบิดซุแนว สิ่งที่เรามองบ่เห็นก็ก็รวมได้ แม่นบ่คะพี่น้อง และที่สำคัญก็คือน้องมีเพลง เอาง่ายๆว่าน้อง น้องสั่งสมประสบการณ์ น้องมีเพลงอยู่ในตัวนี่ อย่างที่เห็นน้องออก พอพาไปออก หลังมาบอสโจก็คือ รับงานมินิมินิคอนเสิร์ต ซึ่งก็พาน้องออกทำการแสดงนะคะ น้องบอกเลยว่าน้องมีเพลงอีกหลากหลาย ที่อยู่ในตัวน้อง ซึ่งหลายคนก็คาดบ่ถึงคือกัน บ่ว่าจะเป็นเพลงอินดี้ เพลงสารพัด น้องมีอยู่ในตัวของน้อง น้องบอกเลยว่าน้องมีความ มีความเป็นตัวตนของน้องอีหลีนะคะ บอสโจก็เลยได้ทุ่มเท ให้น้องได้มีเพลงเป็นของตัวเอง เพลงแรกก็คือหอบฝันมาหลังฮ้าน ซึ่งเป็นเพลงที่เฮ็ดให้น้องโด่งดัง เฮ็ดให้คนรู้จักคำว่าอุ๋งอิ๋ง นับตั้งแต่เพลงแรกเลย ติดหนึ่งมาแรง นะคะ ก็เฮ็ดให้บอสโจมีความมั่นใจหลายขึ้น ต้องครูเพลงก็ต้องรีบป้อนเพลงให้อีหล่าทันทีนะคะ น้องก็สิแทนตัวเจ้าของว่าอีหล่านะคะ ก็เลยมีเพลงที่สองมาอีกนะคะสำหรับเพลงแรกก็คือหอบฝันมาหลังฮ้านณปัจจุบันนี้นะคะนับตั้งแต่น้องเข้ามาตั้งแต่เดือนมกรามาถึงเดือนนี้นับเป็นเดือนที่เจ็ดนะคะก็คือเดือนกันยายนนะคะ ก็คือนับรวมแล้วก็คืออยู่ที่มาถึงที่ ยี่สิบสามล้านวิวพี่น้อง เป็นเรื่องเล่าที่บ่ธรรมดาเลย เพลงแรกของน้องใช้เวลาเจ็ดเดือน รวมอยู่ที่ยี่สิบสามล้านวิวนะคะส่วนเพลงที่สองตามมาเลยติดๆนะคะก็คือเลือกเขาสาอ้าย อันนี้ก็เป็นเพลงที่กินใจนะคะสำหรับความเป็นธรรมชาติของน้องเข้ากับตัวตนของน้องนะคะ ก็เลยปล่อยมาเป็นเพลงที่สองก็ติดหนึ่งมาแรงอีกคือเก่านะคะณปัจจุบันนี้ก็อยู่ที่สิบสามล้านวิวแล้วนะคะ ส่วนเพลงต่อมาก็คือเป็นเพลง cover cover เพลงพอนะคะ จบแบบเท่ๆนะคะกลายอ๋อเพลงที่ลูกออกมาร้องคือจบแบบบ่เท่นะคะอันนี้คือเพลงที่น้องออกมา cover ก็อยู่ที่เจ็ดล้านเกือบจะแปดล้านแล้วพี่น้อง นั่นหมายความว่าติดหนึ่งมาแรงทุกเพลงนะคะ ส่วนเพลงที่สี่ก็คือเพลงน้ำตาอีหลาน้อย เพลงนี้บอสโจตั้งใจที่จะอ่าบอกเลยว่าลำดับความเป็นไปของน้อง ซึ่งเกิดดราม่ากับน้องในช่วงนั้นนะคะ น้ำตาอีหลาน้อยพอพ่อโจเป็นคนแต่งให้อีหลาบอสโจแต่งเองเอิ้นว่าใส่ทำนองเองหยังเองหมดซุแนวเพื่อลูก เพราะว่าตรงนี้คือเกิดกับลูกเจ้าของมื้อนั้นน้องปวดท้อง ปวดท้องอย่างอย่างรุนแรงอย่างแรงแต่ด้วยความว่ามาถึงหน้างานแล้ว เอฟ ซี เต็มหน้าเวทีแล้วน้องก็จำเป็นต้องขึ้นเวทีทั้งๆที่ยังปวดท้องอยู่ทั้งร้องไปร้องเพลงไปร้องไห้ไปก็เลยเฮ็ดให้บางคนบ่เข้าใจว่าปวดท้องอยู่เป็นหยังคือจั่งต้องขึ้นเวทีจั่งนู่นจั่งนี่เกิดดราม่านะคะก็เลยนำก็เป็นการเอาไปเลียนแบบเหมือนเยาะเย้ยประมาณนั้นนะคะอันนี้ก็คือสิ่งที่บ่อยากให้เกิดกับน้องก็เลยเฮ็ดให้เกิดดราม่าตรงนี้ขึ้นมา ยิ่งดราม่าน้องกลับยิ่งดัง พ่อก็เลยได้แต่งเพลงน้ำตาอีหลาน้อยให้นะคะก็กลายเป็นติดหนึ่งมาแรงอีกพี่น้องนะคะ นับมาถึงซุมื้อนี้ก็จะสี่ล้านวิวแล้วนะคะ ก็ถือว่าเป็นการลำดับเพลงมาเรื่อยๆนะคะ ต่อมาก็เป็นเพลงที่ห้าเพลงออกแนวสนุกสนานแหน่จักหน่อย บาดนี้ก็คือเพลงนึ่งข้าวให้พ่อแน่นะคะ เพลงนี้ก็คือเป็นเพลงที่ติด ติดหนึ่งมาแรงอีก แล้วก็ติดหูนะคะ เด็กเล็กเด็กน้อยก็มักเนาะค่ะเนาะเพราะว่ามันเป็นเรื่องราวของอ่าเด็กน้อยมักเล่น TikTok อะไรประมาณนั้นนะคะ ก็คือบ่หนีจากอ่าโทรศัพท์จักเทื่อใช้ไปนึ่งข้าวก็บ่ไปจักเทื่ออะไรประมาณนี้ ก็เฮ็ดให้มีความสนุกสนานเวลาขึ้นเวทีก็ติดหูนะคะ FC ก็มักนะคะ ตรงนี้ก็คือติดหนึ่งมาแรงอีกเช่นกันนะคะ ส่วนเพลงที่หกก็คือล่าสุด มือมือปิดวงเลยทำ เอ็ม วี เฮ็ด เอ็ม วี อยู่ในอยู่หน้าเวทีเลย นั่นคือเพลงนางฟ้าหน้าฮ้านคำว่านางฟ้าหน้าฮ้านนี่ก็คือหมายถึงเราบรรดาสาวๆประเภทสองหรือกระเทยนะคะบ่ได้หมายความว่าอีหลาคือนางฟ้าเฮาบ่ได้เดี๋ยวหลายคนก็สิบ่เข้าใจอีกคำว่านางฟ้าหน้าฮ้านคือหน้าเวทีนะคะบอสโจอธิบายชัดเจนคำว่านางฟ้าก็คือเราสาวๆประเภทสองที่มีความอยากสนุกสนานเป็นมาประจำหน้าฮ้านก็เลยเอิ้นว่านางฟ้า ซึ่งหลายคนก็เอิ้นว่านางฟ้ามาแต่ใดบอสโจก็เลยเก็ตว่าเออคำว่านางฟ้านี่ก็คือกลุ่มของสาวๆประเภทสองนี่เอง ก็คือมาอยู่เต็มหน้าฮ้านเป็นการร้องเพลงเพลงนี้ขึ้นมาเพื่อเอาใจสาวๆแฟนๆ FC หน้าฮ้านที่เป็นสาวประเภทสองนั่นเองนะคะ ตรงนี้ก็คือเป็นเรื่องเล่าของเพลงของอีหลาล่าสุดนะคะ มือปิดวงนะคะก็คือนางฟ้าหน้าฮ้าน ตอนนี้ก็บ่บ่หน่อยเด้อค่ะ ยอดวิวก็เลย ก็จะสามล้านแล้วเนาะโอเคนะคะ นี่คือปัจจุบันนี้ก็คืออีหลามีเพลงอยู่ทั้งหมดหกเพลงแล้วนะคะ นี่คือเพลงที่น้องได้ร้องมาลำดับมาเป็นระยะเป็นลำดับให้ฟังนะคะ แล้วก็ได้ประกาศไปอีกแล้วว่า เดี๋ยวพ่อสิเฮ็ดเพลงออกมาให้ใหม่อีกเพลงหนึ่งนะคะ ก็คือ เพลงผู้บ่าวคนแรก รอรับชมรับฟังนะคะจังใดก็ฝากให้เป็นแรงเชียร์แรงใจให้กับน้องอุ๋งอิ๋ง กันอย่างถ้วนหน้านะคะรออีกรอ รอกดไลค์กดแชร์เนาะพี่น้องเนาะ นะคะ กะซอยกันสนับสนุนนะคะสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะอย่างหน่อยๆก็คือ สร้างสรรค์ผลงานออกมาให้กับ สู่สาธารณชนสู่ ให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้รับชมรับฟัง ก็จะมีต่อไปอีกเยอะแยะนะคะแล้วก็มีเดี๋ยวนี้ เอ่อบอสโจเองก็ มีศิลปินในวงหลายนะคะจังใดก็ค่อยติดตามผลงานนะคะสำหรับผลงานอีหล่าจะออกมาในเร็วนี้ก็คือยังบ่มีกำหนดนะคะแต่ก็คงบ่โดนนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะสำหรับช่วงนี้น้องเดินสาย บอกเลยว่าทั่วกรุงเทพนะคะ เก้ามื้อนะคะเก้ามื้อก็คือเริ่มตั้งมื้อนี้คือวันที่สามสิบนะคะสามสิบกันยาไปจนถึง วันที่แปดตุลาคมนะคะก็คือเก้ามื้อ หากว่าท่านใดไปอยู่ไป สัมผัสหน้าเวทีบ่ได้ก็เข้ากลุ่มปิดเด้อค่ะพี่น้องเด้อติดต่อไปที่ สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจนะคะเงื่อนไขเดิมบัญชีเดิมนะคะวันละเก้าสิบเก้าบาท ขอติดต่อไปทางนั้นเลยนะคะแต่ก็มีเหมาผมเด้อค่ะถ้าสามวันนี่สองร้อยเจ็ดสิบบาท ถ้าสมมุติว่าเหมาเก้ามื้อเลย เต็มเลยก็คือเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะคะ เขาตอนนี้ก็ยังทันเด้อค่ะเนาะเอาจังใดก็ตามติดชีวิตน้องอุ๋งอิ๋งต่อไปนะคะเดี๋ยวจังใดก็ฝากช่องน้อยๆของแอดเพนนะคะ เพชรแสงตะวัน เอ บี เจ นะคะพิมพ์บ่ยากค่ะพิมพ์คำว่าเพชรแสงตะวันเดี๋ยว เอ บี เจ สิติดท้ายหอยหายท้ายมาโหลดกดเอาปั๊บโหลดนะคะอย่าลืมกดติดตามนะคะกดไลค์ กดแชร์สำหรับคลิปนี้ท่านใดที่เข้ามายังบ่ได้กดติดตามก็กดให้แอดเพนนะคะและก็อย่าลืมกดไลค์ให้นำ ฝากอีกนิดนึงนะคะถ้าชอบนะคะก็คือกดแชร์ และอย่าลืม เบิ่งย้อนหลังให้แอดเพนนำนะคะเพราะแอดเพนยังบ่ผ่าน สี่พัน ชั่วโมงแอดเพนก็เว้าคือเก่านะคะสำหรับคลิปนี้ก็เลยถ้าแอดเพนได้เงินก้อนแรก สิบเปอร์เซ็นต์ จะถึงมือน้องอุ๋งอิ๋งทันทีนะคะเป็นกำลังใจให้แอดเพนเด้อค่ะ ขอบบุญขอบคุณสำหรับผู้ที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขนะคะความเจริญลำลำรวยๆ เฮ่งๆปังๆนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย